คือทูอยากบอกกับทุกคนว่า Lazada มันไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดเลยนะเราว่าถ้าทุกคนลองมาใช้สัก 2-3 ครั้งอะคือจะติดแบบเราเลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ twotwoo Channel นะคะก็วันนี้นะคะทุกคนด้วยความที่ทัวเป็นสายช็อปใช่ไหมแล้วกำลังจะเข้าสู่ช่วง 12 12 เราอ่ะก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆนะคะเตรียมตัวช็อปไปด้วยกันนะคะซึ่งทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าเวลาที่ทูซื้อ item อ่ะมารีวิวอ่ะต่างๆเนาะส่วนใหญ่ทูก็จะได้ item พวกนั้นมาจากการ Shopping online ใช่ไหมคะซึ่งเวลาที่ทู Shopping online อ่ะทูก็มีแอปพลิเคชันที่โปรดปรานอยู่เหมือนกันเวลาที่ทูซื้อพวกเครื่องสำอางใดๆทูก็จะซื้อจากแอปนี้ตลอดเลยนะคะนั่นก็คือแอป Lazada นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมีรูปแอปขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะคะ ก็คือด้วยความที่ทูอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนทูบางคนเนาะบางทีเขาก็ไลน์มาถามทูว่าแบบเกมใน Lazada มันเล่นยังไงแล้ว apply คูปองส่วนลดอะยังไงเพราะด้วยความที่บางคนอาจจะไม่เคยลองใช้แอปพลิเคชันของ Lazada เนาะ ทูก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะว่า ในแอป Lazada เขามีส่วนลดที่แบบจุกมากจริงคือจุกจริงๆอ่ะคือแบบมัน on top แบบประมาณ 4-5 ต่อได้เลยเท่าที่ทูเคยซื้อมาเนาะอ่ะเราก็มาเริ่มที่อันแรกเลยอ่ะถ้าทุกคนเข้าไปในแอป Lazada นะคะ เขาก็จะบอกเนาะว่ามันจะมีหน้าเคล็ดลับลด6ต่อนะคะทุกคนซึ่งเขาอ่ะก็จะบอกไว้ว่า เคล็ดลับที่1ของเขาอ่ะเวลาที่เข้ามาซื้อของใน Lazada ที่อันแรกเลยนะเขาบอกว่ามีดีลส่วนลดจากร้านค้าสูงสุดถึง 90% เลยนะคะทุกคนก็คือมันก็จะแต่ละร้านค้าเนาะมันก็จะลดไม่เท่ากันนะคะก็คือแต่เขาบอกว่าลดสูงสุดถึง 90% เลยนะคะ ผ่านไปอันแรกเนาะซึ่งก็แต่ละร้านค้าอาจจะลดไม่เท่ากันเนาะทุกคนก็ต้องไปเล็งไว้ว่าอยากได้แบรนด์ไหนนะคะอย่างทูเนี่ยเดือนนี้ทูเตรียมแล้ว ทูจะเข้าไปซื้อ Dr. Spiller นะคะซึ่งทูคือเก็บคูปองแบบกระจัดกระจายมากเลยทุกคนก็คือมีคูปองอะไรเท่าไหร่ทูเก็บหมดเลยนะคะอย่างที่2ค่ะทุกคนต่อจากดีลลดจากร้านค้านะคะก็คือ Lazada Bonus ทุกคนอาจจะสงสัยว่า Lazada Bonus อะคืออะไร เราจะอธิบายอย่างนี้ Lazada Bonus อะคือจะแยกจากคูปองของ Lazada เลยนะ Lazada Bonus มันคือการที่เราเข้าไปเล่นเกมกับ Lazada หรือการที่เราเข้าไปเช็คอินแล้วก็กดเก็บโบนัสอะสะสม collect เอาไว้แล้วก็เอาไปใช้ในวันที่ยกตัวอย่างเช่นวันที่ 12 เดือน 12 เนาะเราก็สามารถเอา Lazada Bonus เนี้ยไปใช้ได้ ซึ่งจุดสังเกตนะคะ เราจะใช้ได้กับทุกร้านค้าเลยที่มีโลโก้สีม่วงๆนะทุกคนเดี๋ยวเรา insert ให้ดูว่าใช้ได้กับที่ไหนบ้าง แต่ที่แน่นอน Dr. Spiller ใช้ได้นะคะทุกคน ก็ Lazada Bonus เนาะวิธีการใช้ของเขาก็คือ1ออเดอร์นะถ้าสมมติว่าเราซื้อเนาะเราช็อปทุกๆ500บาทมันจะลดไปทันทีเลย50บาทนะคะทุกคนยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมติว่าออเดอร์นี้เราซื้อ 2,000 แล้ว apply Lazada Bonus ได้ร้านนั้นมีสีม่วงเราก็จะได้ส่วนลดไปเลย200บาทนะจ๊ะทุกคนเป็นไงจุกยังจุกยังเท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะต่ออันที่3นะคะคือ Lazada เขามีโค้ดส่งฟรี ซึ่งวิธีการเก็บโค้ดส่งฟรีสามารถเข้าไปกดได้ที่คูปองส่วนลดส่งฟรีเนาะในหน้าแรกของ Lazada เลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าจะเก็บในคูปองลดเพิ่มแล้วเขามีโค้ดส่งฟรีอ่ะให้เก็บอันนี้ก็คือเก็บได้ทุกวันเก็บได้เลยไม่หยุดนะคะอย่าหยุดค่ะเก็บไปเลยนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นต่อที่3นะคะต่อที่4คือคูปองจาก Lazada นะทุกคนคูปองจาก Lazada อย่างที่ทูบอกไปแยกกับ Lazada Bonus นะลดแยกกันคูปองจาก Lazada ยกตัวอย่างเช่น LazMall นะคะอย่างสมมติว่าใครที่เป็นสาวก Innisfree ใช่ปะ Innisfree ก็คือ LazMall ใน Lazada เนาะ LazMall ก็คือพวกร้านค้าที่เป็น Official Account ต่างๆใดๆเนาะ พวก Bobbi Brown อะไรอย่างเงี้ยหรือ La Mer ก็คือ La Mer ก็ได้เหมือนกันนะถ้าเราจำไม่ผิดแล้วก็พวกแบรนด์เครื่องสำอางใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือส่วนใหญ่เขาจะเป็น LazMall ซึ่งทุกๆ10โมงอ่ะ Lazada เขาจะมีแจกคูปองส่วนลด 10% ที่ให้เราอ่ะเข้าไปเก็บซึ่งถ้าเราซื้อขั้นต่ำเนาะ499 บาทอ่ะเราก็สามารถ apply ส่วนลดนี้ได้ซึ่งลดสูงสุดเนาะ100 บาทนะคะทุกคน เยอะนะจุกยังอ่ะอย่างที่5นะคะนอกจากข้อแรกที่ทูเคยบอกไปแล้วว่ามันมีดีลจากร้านค้าที่ลดสูงสุดแล้วเรายังสามารถไปเก็บคูปองจากในร้านค้าทุกคนเขาก็จะมีคูปองแบบพวก condition ที่บอกว่าซื้อครบ 2,000 ลดไปเลย 10% อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเก็บได้อีกนะเพื่อนๆถ้าสมมติเพื่อนๆเล็งอะไรไว้อย่างสมมติเพื่อนๆเล็ง Bobbi Brown เอาไว้ก็เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดจากร้านค้าใน Bobbi Brown ใครที่เล็ง Innisfree ไว้อย่างเงี้ยอ่ะก็เข้าไปเก็บในร้าน Innisfree เล็งร้านไหนไว้เข้าไปส่องในร้านนั้นนะคะแล้วก็เก็บคูปองจากร้านค้าอ๋อและที่ใครนะที่ดูคลิปทำผมทูไปแล้วอยากซื้อเลอซาชานะคะก็คือร้านนี้ก็มีส่วนลดเหมือนกันนะเป็น LazMall เหมือนกันก็สามารถเข้าไปเก็บ LazMall ก็ได้แล้วก็เก็บคูปองจากร้านค้าก็ยังได้ส่วนลดอีกนะคะทุกคนอันนี้ก็คือจุกยังจุกยังจุกเลยใช่ไหมยังไม่หมดค่ะอย่างสุดท้ายของเรานะคะก็คือที่ Lazada เนาะเขาก็จะมีโค้ดส่วนลดจากทาง partner ค่ะก็พวกบัตรเครดิตต่างๆที่เราใช้ในการจ่ายเงินเนาะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะในแอปพลิเคชันเลยเดี๋ยวทัวร์ใส่ที่วิธีการหาโค้ด partner ให้ดูนะคะว่าเข้าไปที่ไหนเนาะแต่มันก็จะเข้าไปที่คูปองลดเพิ่มเติมนั่นแหละก็คือหาง่ายเป็น section สุดท้ายของหน้านี้เลยนะคะเป็นไง และที่ทูพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะอารัมภบทมาเยอะแยะตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 อ่ะ ทุกคนเวลาที่ทุกคนซื้อเสร็จแล้วเราจะกดจ่ายเงินอ่ะ ทุกส่วนลดที่เราเก็บคูปองมาที่เราภาคเพียรเก็บมาทุกคนเขา auto apply ส่วนลดทุกอย่างที่เรามีอ่ะให้เลยนะ คือมันไม่ต้องมาแบบว่าเราต้องมากดเฮ้ยรักพี่เสียดายน้อง อันนี้ฉันก็อยากใช้อันนั้นฉันก็อยากใช้เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย คือถ้ากับ Lazada ไม่ต้องเลยจ้ะ คือถ้าคุณเก็บ คูปองส่วนลดตาม condition ที่เขาตั้งไว้ที่ถูกอธิบายให้ฟังอ่ะ ทุกคนจะสามารถได้ส่วนลดแบบจุกมากๆ ก็คือตั้งแต่ข้อ 1 ที่ทูไล่มา ก็คือลดได้หมดเลยนะ เป็นไง คือทูอยากบอกกับทุกคนว่า Lazada มันไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดเลยนะ เราว่าถ้าทุกคนลองมาใช้สัก 2-3 ครั้งอ่ะ คือจะติดแบบเราเลยอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวทูจะมายกตัวอย่างให้ดูนะว่าโค้ดที่ทูบอกวิธีการเก็บกับทุกคนไปมันใช้ยังไงเนาะ เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างให้ดูนะ ยกตัวอย่างเช่นออเดอร์นี้นะทุกคนเราซื้อ Innisfree เนาะ ซึ่งเราซื้อไปทั้งหมด 2,511 บาท ค่าส่ง 30 บาท ทุกคนดู เราดู Lazada โบนัสที่เราได้ไป 240 บาทจ้ะ คูปอง Lazada เมื่อกี้ที่เราบอกว่าให้ไปเก็บใช่ไหม เราได้ลด 146 บาท โปรโมชั่นค่าจัดส่งเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าค่าจัดส่งเก็บได้ทุกวันเนาะ ส่งฟรีก็คือลบไปเลย 30 บาท และคูปองส่วนลดจากร้านค้าที่เราบอกว่าสนใจร้านไหนไปเก็บร้านนั้นนะจ๊ะ ได้ลดถึง 502 บาทอะทุกคน สรุปแล้วอะ ออเดอร์เนี้ยที่เราต้องจ่าย 1,622 บาท จุกปะ คือคุ้มมากเลยนะ ทุกคนลองคำนวณดูดิ ลดโคตรเยอะ แล้วอย่างนี้จะไม่ซื้อได้ยังไงอะคะ <laughs> ทุกคน ทูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ ทูก็มาสั้นๆประมาณนี้แหละ แค่อยากจะมาบอกเล่า 90 กับชาวช้อปปิ้งทั้งหลายนะคะ ว่าลองไปใช้แอป Lazada ดูได้นะ ถ้าเกิดว่าลองใช้แล้วจะติดใจ เพราะว่า มันน่ะทุกคนคือทุกวันเนี้ยตื่นเช้ามาต้องตื่นขึ้นมาเก็บคูปอง หรือไม่ก็ต้องเล่นเกมเพื่อเก็บ Lazada โบนัสเอาไว้ใช้อ่ะคือมัน happy มากๆจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ทุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ทูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทูในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย